โยดับซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราพบกับผมอีกครั้งในการ BIGCOKE NO หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone ใน patch สองจุดห้าจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะก็มีในส่วนของการอัปเดตใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับ ที่เห็นเด่นชัดก็คือในส่วนของเจ้าตัว map นะท่านผู้ชมนะ map ก็คือโหมดใหม่นะท่านผู้ชมนะโหมดในส่วนของนี่ Team Deathmatch นะท่านผู้ชมนะอ่าเราลองไปเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่าหกคนนะครับอืม ปรับกราฟิกมาใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของปรับแก้ไขบั๊กบางอย่างนะท่านผู้ชมนะแต่ก็มีบั๊กบางอย่างที่มันไม่ได้ถูกแก้ไขเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดก็คือปรับในส่วนของหน้า login แล้วก็ด่านด่านไอเนี้ยด่านใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะด่านของ Team Deathmatch นะแล้วก็มันเป็นแบบว่าโหมด mission ด้วยนะท่านผู้ชมนะเออ Team Deathmatch มาเลยนะหกหกนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับกดตรึงกดก๊อตโคตรอันตรายเลยพี่ลุย let's go นี่ผมก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาเล่นนะคนดูนะยังไงก็ไปดูวิธีต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นแบบผมก็ได้นะสำหรับใครที่อยากต่อนะท่านผู้ชมนะโคตรึงแต่ต้องเล่นบนในส่วนของอ่า Android นะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ขนาดต่อเมาส์คีย์บอร์ดยังเออเลยอ่ะเออตายหน้านี้ เกินปรุยมุยส์เนี่ย อะไรวะ โอ้ภาพแม่งลื่นจริงคนดูบอกเลยนะชิปสเปคต่ำๆหนีเล่นเล่นได้ลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ออปปะปาเนี่ยปุ๊บป้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยออฟตจับ กดตรึงกดตรึงเก็บเก็บของสักหน่อยคนดู ไหนอยู่ไหนลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่พูด เงี้ยว เอาว่าเอาว่าไปดิครับ บูทแล้วนะท่านผู้ชมนะ อยู่ไหนครับน้อง อยู่ไหนกันหมดครับ เฮ้ยมันไปเกิดตรงไหนกันหมดวะเนี่ยมันมันไม่เจอใครสักคนเลยตรงนี้ก็มองอย่างยากเลยคนดูนะโซนนี้ไอ้เพื่อนเรายิงตรงไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีคนวับวับไวไวแวมแวมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย วะ sniper หรือ เกินปรุยมุ้ยอ่ะ ผมว่าผมเอา snipe ลงลงบ้างดีกว่าคุณดู loadout ก่อนเลย snipe อยู่ไหนนี่มา มาเลยครับน้อง มาเลยครับน้องเฮ้ย ลูตู่ลูตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลลวนไทยซาชา <laughs> เรียกลูตู่และลูตู่ไหม เงี้ยวมาแล้วครับด้านบนนะโอเค ตุ่มเลยครับทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวนี้มันเป็นแบบมันมันเป็นจุดแบบ จุด มุมตายอ่ะคนดูแบบมองไม่เห็นนะเฮ้ย แวบๆอ่ะโดนอะไรยิงวะเมื่อกี้เนี่ยปุ้งเองเนี่ย โอ้ไม่เห็นใครเลยอ่ะคนดู เฮ้ยไม่เห็นใครเลยเนี่ยมุมนี้มันไม่มีเลยอ่ะ มันซุ่มไม่ได้นะเหมือนมันแก้จุดบั๊กมาตรงเนี้ยตรงนี้ซุ่มไม่ได้คนดู ถังน้ำมันมืดตึ๊บเลยอ่ะ อืมมา เฮ้ย เห็นแวบๆเห็นแวบๆ เอาว่ะเอาว่ะไปดิ เอาดิลิงก่อนเลยแหละครับคนดูนี่ดิครับล่วง มุมนี้โคตรหมานะคนดูนะ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ เฮ้ยแทบไม่เห็นใครเลยเฮ้ยใครมันกระโดดกบ โดดกบทำไมมึงโดดกบทำไมนี่ เอาว่ะว่ะคนดูมันมีคนโดดกบว่ะ กดตรึงกดตรึงขึ้นไปด้านบนสักหน่อยละกัน โอ้มองไม่เห็นเลยมุมนี้แต่ก่อนมันเป็นจุดซุ่มยิงที่ดีมากเลยนะคนดูนะ เฮ้ย ลงดิลงดิ ไป โซนนู้นใช่ไหมโอเค ลิงรอก่อนเลยนะครับมุมนี้ นี่ดิครับหัวแตก เด้อเอาว่ะ เอาดีเอาดีเอาดีปืนพกตัวตึงอ่ะ ว้า น่าจะเอาปืนพกไอ้นั่นมาเนาะคุณดูเนาะไอ้ ไอ้ที่ผมเคยซื้อมาไอ้ไม่ใช่ เอ็กซ์ สิบสาม เอ็กซ์ สิบสาม มันรัวกว่านี้นะคุณดูนะ นี่เลยครับ <laughs> ล่วงไม่ดี Get the fuck me ban วางระเบิดครับ หัว นี่เลยครับ นี่เลยครับเฮ้ย แม่งเอ้ยมันมองเห็นเราได้ไงวะอันนั้นก็เล่นสไนเหมือนกันนี่ว่าคนดูได้สไนปะทะสไนนะน้องนะ นี่ดิเอ้ยทำไมมึงไม่ยิงวะเพื่อนเนี่ย มันเห็นมันลอยอยู่นั้นแล้วอ่ะ หน่อนี้ก็ สวยเพื่อน วางระเบิดก่อนเลย ตัวระเบิดครับฟิว ฟิว สวยจะกระโดนใครบ้างดู นี่เลยครับสไนครับสไนบุ๊กสไนบูคนดู นะแวบแวบเฮ้ยโอ้โหข้างหลังยิงพอดีเลยเกินปรุยนะ เอาว่าว่าเกิดตรึงเกิดตรึงเอ้ยหมดหกหกกำมันอยู่นะคนดู ตรึงเปียเลยตึงเปียโอ้โหมีแต่คนโหดนะรอบนี้ อืมมันเติม skin มาด้วยนะคนนี้ เอาว่ะเอาว่ะไอ้นายคนนี้มันเป็นงานอยู่ ไอ้นายคนนี้มันเป็นงานอยู่ ไปเมนเมนูครับ โคตรึงโคตรึง เฮ้ยโอ้โหสไน ต่อเลยดิ วิ่งวนลูปยาวๆเฮ้ยกด cancel ก่อนแป๊บนึงคนดูนะผมไปปรับปืนก่อนนะสไนเนี่ยผมว่าผมต้องปรับแล้วแหละ loadout multiplayer ตรงนี้สไนนี่ก็โหดอยู่นะคนดูนะแต่ผมขอดูก่อนว่ามันใส่ตัวไหนได้อีก นี่เวกเตอร์ก็โหดนะเนี่ย damage โอ้โหอันนี้อันนี้แม่นกว่าคนดู mobility สไนนี่โหดกว่าครับ อืม โอเค optic เปลี่ยนไม่ได้นะ แต่แค่นี้พอแค่นี้ก็โหดแล้วเปลี่ยนผมเปลี่ยนปืนพกก่อนเลยอย่างแรกผมเปลี่ยนเป็นพกกลก่อน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อย gunsmith อืมโอเค handling ลดน้อยลงก็จริงไม่เป็นไร ใส่เลยครับแล้วก็ใส่แม็กเพิ่ม เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ สิบสาม Auto ตัวนี้ ใส่ท้ายปืนสวย มา โคตรตรึงโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยพี่ เออ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยว่าเอาอะ มาดิมาดิ โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตราย ขึ้นไปด้านบนก่อนนะคนดูเฮ้ยผมอยากแคปรูปไว้ว่ะแป๊บนึงแคปรูปก่อน ภาพมันสวยภาพมันสวย อ่าฮ่าบอยเออผมลืมเปิดพัดลมเลยนะคนดูไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันไปถึงไหนวะ โอ้ภูมิสี่สิบเลยว่ะ <laughs> มาไม่เป็นไรคนดู ตอนในมันต้องหลังอย่างนี้แหละมันถึงจะโอเคนะน้องนะ นี่แหละสไนตึงสไนโคตรตรึงโคตรก๊อตรอบนี้บอกเลย เฮ้บอย easy อ้าว อันนี้ขึ้นสโคปโคตรช้าเลยคนดู เฮ้ย สวยแตกหนึ่ง แตกสอง โอ้คุมยากอยู่ปืนนี่ วะอุ้ยโดนอะไรยิงวะ ตื่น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  แอร์เซย ไอยิงวะ นี่เลยครับตูดแตกครับน้อง โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตราย แวบๆนะแวบๆนะ วางระเบิดสักหน่อย หัว หัวสองอัน ขึ้นมามึงแตกนะบอกก่อน โอ้มุมนี้ซุ่มดีคนดูใครอยู่มุมนี้ได้ถือว่าโอเคอยู่นะ วิ มันลิงช้า เอาว่ะว่ะมุมนี้ดีมุมนี้ดี อุ้ยแม่งโดนยิงหัวก่อนปะโถเอ้ยกูตาเหลือกตายเลย โอ้ลูกซองเฮ้ย ใช่ใช่ลูกซองเหรอไม่ใช่ลูกซองนะผมว่า โอ้มุมสู้แม่งดีจัดเลยเมื่อกี้นี้แม่งเสียดายว่ะ เปลี่ยนปืนพกก่อนผมต้องไปหาความฝันก่อน หกรมทุกกรามเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึงอ๋อฮะ ผมมีคนซุ่มอยู่เหรอโอ้โหไอ้ปืนไอ้ไอ้ตัวนี้มันปืนรังผึ้งซะด้วย เอาอ่ะเอาอ่ะปืนรังผึ้งหรือเปล่าน้องหื มุมมันดีนะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยไป ระวังเหยียบระเบิดตายคู่นะน้อง เอาวะ สวย สวย ถึงมันจะถึงมันจะลั่นไปหน่อยก็เถอะนะ Double kill วางระเบิดเลยตรงนี้เคมอคนดูทางขึ้นหนึ่งอัน ทางขึ้นตรงนี้อีก หนึ่งอันเดี๋ยว <laughs> โดนกูแน่โดนกูแน่ มุมนี้มัน จุดอ่อนจุดเปราะบางนะคนดูนะ เพราะฉะนั้นเราจะจะยืนถ่ายรูปชิวๆสักหน่อยตรงนี้ ปั๊บ กดตรึงกดตรึง แล้วก็เล็งเลยเล็งชิวๆแล้วกันโซนนี้เฮ้ย อ้าว เล็งก่อนคนดู นี่ดิครับ sniper warrior ครับน้อง มาดิครับน้องโคตรึง เอาดิเอาดิ มีใครหลุดมาเปล่า แอคกระสุนก่อนเลย ปึ๊บโยนระเบิดไปก่อนครับคุณดูนะ เฮ้ย ปล่อย ยู เอ วี แป๊บ ตืดๆ โกโนดโกตรึงก็นั้นเนี่ยมันปรับแบบอย่างเงี้ยมันมันยิงยากนะคนดูนะโซนอย่างเงี้ย ยิงไม่ค่อยไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่หรอก ยิงยากจัดเลยแหละ นี่เลยครับยิงผ่านซอกหลืบ เอาดิ นี่เลยครับอีกรอบนึง เฮ้ยชนะแล้วเหรอโอ้กูโดนปุยมุ้ยอ่ะพี่ เอามาเอามาตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลย เอาดิเอาดิ โอ้โหดูดูดูคนดูนี่อันนี้มัน เอ็ม วี พี นี่มาคนนี้ หนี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 มียิง slow motion ซะด้วยเอาว่ะตึงจัดเลยผมไม่รู้ว่า เอฟ พี เอส มัน run ถึงหกสิบมันยัง run อยู่สี่สิบห้านะสำหรับเครื่องผมมัน run ได้แค่สี่สิบห้านะครับเออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะมันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดนะครับท่านผู้ชมนะอืมต้องรอเขาปรับกราฟิกได้ก่อนนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะก็เป็น patch อ่า สองจุดห้าจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะสำหรับ patch นี้นะครับไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย